เนี่ยพอเราเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันล้วนแล้วดับไปเป็นธรรมดา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักปฏิบัติของศาสนาพุทธเนี่ย มีอย่างเดียวเลย คือปล่อยวาง มันก็เลยเกิดคำว่าจาคะ ยินดีในการสละ พระเจ้าถึงพูดกับช่างไม้ ช่างไม้นี่คือคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะชาวบ้านทั่วไปเลย นะพูดว่า คุณสมบัติ ของโสดาบันมี4ประการ3ประการแรกคืออะไร เลื่อมใสอย่างลงมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บอกโสดาบันนะ ให้เธอเลื่อมใสอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วอันที่4คือมีใจที่ปล่อยวาง จาคะ เนี่ย มาดูคำพระพุทธเจ้า เรารู้คำพระพุทธเจ้าเนี่ยเราจะได้ไม่ลังเลสงสัยในข้อประพฤติปฏิบัติ ยิ่งเวลาเราเหลือน้อยแล้วอย่าไปเที่ยวตะเวนทำบุญทำทานที่นู่นที่นี่ วันนี้ผมอยากให้เรารู้ แล้วเราจะได้ลัดสั้นตรงที่สุดนะฮะ นี่พระพุทธเจ้าพูดกับช่างไม้ทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรม4ประการ ย่อมเป็นพระโสดาบัน อย่างน้อยเรา นิพพานไม่ได้เนี่ยเอาให้ได้นะแล้วไม่ได้ยากเลยนะพระโสดาบัน แล้วประโยชน์ของพระโสดาบันมีอะไรบ้างมาดู มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา คือ หลังจากตายไปแล้วเนี่ยคุณหมดสิทธิ์ไปอบายอีกต่อไป ไม่ตกต่ำคือไม่ต่ำกว่ามนุษย์แน่นอน นะจะเป็นมนุษย์เทวดาพรหม ก็แล้วแต่บุญกรรม แต่ไม่ต่ำกว่ามนุษย์นะ เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า แล้ว คุณยังไงก็ต้องไปนิพพานแน่นอน พระเจ้าบอกว่าเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ แล้ว7ชาตินั้นเนี่ยไม่มีวันต่ำกว่ามนุษย์ เนี่ยดีไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เป็นโสดาบัน คุณก็ มีสิทธิ์ ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แล้วได้รับสิทธิ์นั้นมากด้วย 99.99% เพราะพระเจ้าบอกว่าสัตว์ที่ตายแล้วมาเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นอกนั้นเท่าพื้นมหาปฐพีไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เพราะอะไร เพราะ คนที่ไม่เป็นโสดาบันมันกลัวตายหมดทุกคน นะฮะ ธรรมสี่ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า สี่ประการคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ แล้ว ความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันต้องอธิบายหน่อย นะก็คือ เรา เลื่อมใส ใน พระธรรม ของพระพุทธเจ้า ที่พระสงฆ์นำมาแสดง นะให้เชื่อให้หมดและที่สำคัญที่สุดในสามสิ่งนี้เนี่ยก็คือพระธรรม เพราะพระพุทธเจ้าให้เราพึ่งตนกับพึ่งธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปวัด เราไปเจอพระสงฆ์เราควรจะได้ฟังธรรม นะ เพราะธรรมะนี่แหละ คือทำให้เราเกิดปัญญา แล้วปัญญานี่แหละที่จะเป็น เครื่องออกจากทุกข์ให้เรา พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าทำไม่ได้ มีอยู่สี่อย่าง หนึ่งในอย่างนั้นก็คือ วิบากกรรม ที่พระเจ้าทำแทนเราไม่ได้ เราต้องทำด้วยตัวเราเองถึงต้องพึ่งตนเนี่ย แต่พระพุทธเจ้า เป็นได้เพียงผู้บอกทาง ก็คือ เอาธรรมะมาให้เรา ได้ศึกษาและปฏิบัติ นะ แต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยเราไม่ต้อง ไปฟังธรรมจากพระสงฆ์ตัวจริงก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้พระธรรมเนี่ย ทางวัดนาป่าพงหรือหลายที่เนี่ยเขาก็เอาลงมาอยู่ในโลกโซเชียลหมดแล้ว ผมไม่ต้องเดินทางไปวัดเลย เพราะเรารู้แล้วไงว่าสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะพาเราหลุดพ้นจากทุกข์ มันไม่ใช่พระพุทธไม่ใช่พระสงฆ์ มันคือพระธรรม แล้วผมก็บอกตามคำพระพุทธเจ้านะพระเจ้าบอกก็จงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ เอาธรรมเป็นประทีปเอาธรรมเป็นสรณะ แล้วถ้าเกิดไปเจอพระสงฆ์ทุกวันเลยแต่ไม่ได้ฟังธรรมเนี่ยคุณก็ไม่พ้นทุกข์หรอก นะแต่ไม่เคยเจอพระสงฆ์เลยเหมือนผมเนี่ย ไม่เจอเลยนะ แต่เจอธรรมะทุกวัน เราก็รู้สึกได้แล้วมันเป็นปัจจตัง ว่า เรา วางความพอใจได้มันก็ช่วยเราได้เยอะจริงๆแต่เรายังวางได้แค่ไหนแค่นั้นเอง นะฮะ หลังจากที่เราเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว สิ่งที่ชาวพุทธจะต้องเจริญให้มากกระทำให้มาก คือปฏิบัติให้มากเนี่ย ไม่ใช่ทางกายวาจานะครับ ไม่ใช่เที่ยวไปทำทานที่ไหนไม่ใช่นั่งสวดมนต์นะครับ แต่ว่าเป็นการ กระทำในใจ คือมีใจปราศจากความตระหนี่ อันเป็นมลทินมลทินคือความเศร้าหมอง ความตระหนี่คืออะไร พระศาสดาสอนให้เรากำจัดฉันทราคะ ฉันทราคะคือความยินดีพอใจ นะ คุณมีความยินดีพอใจในอะไร คุณจะมีความตระหนี่ คือเสียดาย ไม่อยากให้สิ่งนั้น เสียไป นี่แหละคือความตระหนี่ เสียดายเวลาที่จะต้องเสียไป เพราะฉะนั้น ราคะกับตระหนี่มันมาคู่กันเลย ถ้าคุณยินดีสิ่งนี้ เวลาสิ่งไหนที่เกิดมันจะต้องดับไปเป็นธรรมดา คุณยินดีมัน คุณจะต้อง เสียดายมันเวลามันดับไป แล้วความเสียดาย หรือเสียใจเวลามันจากมันเป็นความ เศร้าโศก เป็นมลทิน มลทินแปลว่าความเศร้าหมองของจิต แล้วประโยชน์ของมันมหาศาลเลยนะครับถ้าคุณละความตระหนี่ได้เนี่ย ก็คือเวลาคุณจะตาย แล้วคุณไม่เสียใจที่ร่างกายนี้มันจะดับไป คุณก็จะไม่ ทุกข์ไม่มีมลทินคือเศร้าหมองก่อนตาย จิตคุณก็จะไม่ไปทุกขติไง พระเจ้าถึงบอกไงโสดาบัน เป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ถ้าก่อนตาย เราไม่ทุกข์ เราก็ไม่มีวันไปทุกขติ โสดาบันจึงไม่ไปอบายอีกเลย เพราะทุกครั้งที่เขาตาย เขาละความตระหนี่ได้ เขาไม่เศร้าโศกเสียใจ เวลาที่กายเขาจะดับ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวพุทธ ต้องปฏิบัติเราจะได้ ละความลังเลสงสัยในข้อประพฤติปฏิบัติที่มัน ไม่เป็นสาระสำคัญออก สิ่งที่เป็นสาระคือใจคุณต้องมีจาคะ คือปล่อยวาง นะผมถึงบอกว่าคำว่าจาคะ มันต่างกับทานนะครับ ทาน คือการสร้างกรรม ทางกาย มีผู้ให้มีผู้รับ แต่จาคะ เป็นการกระทำทางใจ หรือภาวนานั่นแหละ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าทานศีลภาวนาเห็นไหมแสดงว่ามันคนละตัวกัน ภาวนาคือการกระทำในใจจาคะก็คือการกระทำในใจ ที่ปล่อยวาง จาคะก็ตรงข้ามกับอุปทาน อุปทานคือยึดมั่นถือมั่น แต่จาคะคือปล่อยวาง ปล่อยวางคือยินดีในการสละ นะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำทานนะ จะทำหรือไม่ทำ ก็ได้ แต่ใจคุณเนี่ยไม่ยึดติดกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แต่ทานเนี่ยคุณไปทำทานคุณเอาของไปให้ แต่คุณยังมีราคะ เพราะยินดีในผลที่จะได้ จากการทำทานนั้น เห็นไหมคุณไม่ได้ขัดเกลากิเลสเลยไม่ได้กำจัดฉันทราคะ แต่คนที่ใจเขาประกอบด้วยจาคะเนี่ย เขาไม่ได้ไปทำทานที่ไหนเลย เขาอยู่ครองเรือนนี่พระพุทธเจ้าถึงมีคำว่าอยู่ครองเรือนเห็นไหม คำทุกคำที่พระพุทธเจ้าพูด ต้องก่อประโยชน์ทั้งนั้นไม่งั้นไม่พูดถือว่าเป็นคำเพ้อเจ้อ เพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายความหมายด้วยอยู่ครองเรือน เพราะพระเจ้ามีญาณอย่างรู้ไง ว่าเดี๋ยวจะเหมาว่าจาคะเนี่ยคือการทำทาน คนละอย่างกันเลย พระเจ้าไม่ต้องการให้เราสร้างกรรม ไม่งั้นเดี๋ยวจะออกไปโอ้ยทำทานที่นู่นที่นี่เหมือนที่เรา เห็นกันทุกวันนี้เนี่ยมุ่งแต่จะแสวงหา มุ่งแต่จะสะสม เนี่ยพระพุทธเจ้าถึงพูดไว้ว่าต้องอยู่ครองเรือน เพราะจาคะเนี่ยคือการสละ กรรมเลยนะ พระเจ้าบอกให้กำจัดฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สละกายนี้กายนี้คือกรรมเก่า จาคะยินดีในการสละกรรม ไม่ต้องการสร้างกรรมอีกแล้ว เพราะไม่อยากได้กายใหม่แล้ว แล้วกรรมเกิดจากอะไรเกิดจากผัสสะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงให้อยู่ครองเรือนเพื่อเลี่ยงผัสสะ การที่คุณตะเวนออกไปทำทานที่นู่นที่นี่ มันเป็นการสร้างความประมาท จะทำให้ตาคุณ ไปเกลือกกลั้วกับรูปอันจะทำให้เกิดเวทนาสัญญาสังขารตามมา เนี่ยคือสาเหตุที่พระเจ้าบอกเวลาแสดงธรรมควรจะแสดงธรรมพร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ เนี่ยต้องเอาคำพระพุทธเจ้าขึ้นมา แล้วก็ อรรถะก็คืออธิบายให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยอธิบายทุกคำเลยด้วย ถ้าไม่ก่อประโยชน์พระพุทธเจ้าไม่พูดมาเนี่ย พระพุทธเจ้าพูดมาให้อยู่ครองเรือนเพื่อให้เราเลี่ยงผัสสะ เนี่ย มีจาคะอันปล่อยแล้วปล่อยวางทั้งหมดเลยด้วย ไม่ใช่แค่เงินและทองนะชีวิตก็สละ มีฝ่ามืออันชุ่ม ไม่เหนียว <laughs> ไม่ขี้เหนียว นะไม่ยึดติดอ่ะ ยินดีในการสละควรแก่การขอเห็นไหม เขาอยู่บ้าน อยู่ครองเรือนแต่ถ้าเกิดมีใครมาขอเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการบุญไง เขาไม่ต้องออกไปแสวงหาที่จะทำทานที่ไหนที่ไหน นะเขาสละกรรมแล้วบุญเบิญอะไรเขาก็ไม่ต้องการ นะเพราะฉะนั้น เขาถ้าใครมาขอเขาให้ แต่ไม่มาขอเขาก็อยู่บ้านนะ เขาไม่ได้อยากได้บุญ ยินดีในการจำแนกทาน คืออะไร คือเขารู้ว่าเวลาไหนที่ควรจะทำทาน ผู้มีปัญญาเนี่ยเขาไปวัดเนี่ย เขาไปทำทานกับพระสงฆ์เพื่อให้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ มันถึงจะครบ ถ้าเขาไปวัดทำทานกับพระสงฆ์ พระสงฆ์ ไม่แสดงธรรม เขาก็จะได้แค่ผลมาก ไม่ได้อานิสงส์ ผลก็คือ ผลของทาน อานิสงส์คือพระธรรมช่วยให้พ้นจากทุกข์ บุญเนี่ยช่วยให้มีความสุข อานิสงส์คือช่วยให้พ้นทุกข์ ปัญญาเป็นเครื่องออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ผลมากอานิสงส์มากต้องทำ ทานกับพระอริยสงฆ์ แล้วพระสงฆ์ต้องแสดงธรรม เป็นการตอบแทน เพราะพระพุทธเจ้าสั่งไว้ ถ้าเราไปเจอพระอริยะเจ้าเขาก็จะต้องเป็นคนที่ ยำเกรงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือต้องเชื่อพระเจ้าสั่งไว้ให้แสดงธรรมตอบแทนก็ต้องแสดงธรรม และธรรมของอริยะก็เป็นธรรมะที่เป็นอริยะคือของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยเราจะได้รู้แนวทางปฏิบัติแล้ว ว่าถ้าเรารู้ธรรมะแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปแล้ววัดไม่ต้องไปแล้วหาพระสงฆ์ ไม่ต้องไปไหว้พระพุทธรูปแล้ว พระเจ้าสอนให้เราพึ่งธรรมะอย่างเดียว แล้วธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเอามาปฏิบัติ ทางใจเท่านั้น สำคัญที่สุด คือปล่อยวาง แล้วก็อยู่บ้าน เพื่อความไม่ประมาทเพราะพระเจ้าบอกว่าความไม่ประมาทนั่นแหละเป็นยอดของกุศลธรรม เลี่ยงผัสสะ เห็นไหม สรุปว่าเราอยู่บ้าน มีใจที่ปล่อยวาง ไม่อยากได้ไม่อยากต้องการอะไรทั้งนั้นแล้วสิ่งที่มีก็ยินดี ที่จะสละ เราก็เลย พระเจ้าเลยให้ตามดู กาย ดูไปเรื่อยๆเนี่ยจนมันดับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นก่อนตายเนี่ย เราก็ดูมันดูลมหายใจ ก็คือดูกายเราเนี่ย จนลมหายใจสุดท้ายดับ แล้วก็ น้อมจิตไปสู่การปล่อยวางนี่แหละคือจาคะ คือวิปัสสนา ไม่ใช่ดับแล้วยังไปนึกถึงมัน เนี่ยดับแล้วก็ ปล่อยวาง ไม่ต้องการอีกแล้ว ก็ขอให้เรา นำไปพิจารณา เราจะได้ละ ข้อประพฤติปฏิบัติที่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญเวลาเราเหลือน้อยแล้ว นะก็ขอให้เราทุกคนเจริญในธรรมครับสวัสดีครับ